ค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาติดตามสภาวะฝนอันเนื่องมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะคะ ซึ่งณขณะนี้ยังคงปกคลุมอยู่แถวเพชรบุรี หัวหินประจวบนี้นะคะ ทิศทางการเคลื่อนตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง คาดว่าจะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลอันดามันในช่วงของบ่ายวันนี้นะคะ แต่ลักษณะผลกระทบจากตัวนี้ด้วยประกอบกับตัวลักษณะอากาศจากแผนที่อากาศเราจะเห็นตัวแนวร่องมรสุมนะคะพาดผ่านอยู่แถวภาคภาคกลางภาคใต้ตอนบนแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะแล้วก็มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยเนี้ยมีกำลังแรงเพราะฉะนั้นผลกระทบจากตัวปัจจัยดังกล่าวนี้ก็ยังส่งผลกระทบทำให้บริเวณประเทศไทยยังคงมีฝนตกอยู่ เป็นบริเวณกว้างโดยเฉพาะแถวภาคกลางนะคะภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่างแล้วก็ภาคใต้ โดยเฉพาะแถวเพชรบุรีประจวบหัวหินนะคะภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะแถบอันดามันทั้งหมดเนี่ยฝนยังคงปกคลุมอยู่นะคะสำหรับบริเวณกรุงเทพมหานครในวันนี้ฝนก็คงจะตกต่อเนื่องไปจนถึงตอนค่ำตอนค่ำของวันนี้นะคะแต่จะเป็นฝนตกเบาสลับกันก็หยุดบ้างแล้วก็มีฝนตกลงมาอีกเป็นช่วงๆนะคะสำหรับสภาวะอากาศในช่วงของเอ่อ ในวันพรุ่งนี้ก็คงจะได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของร่องมรสุมแล้วก็มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอยู่แถวภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ตอนบนเพราะฉะนั้นในช่วงของ สองสาม วันนี้ฝนก็ยังคงตกต่อเนื่องอยู่นะคะแล้วก็คลื่นลมทางฝั่งอันดามันแล้วก็อ่าวไทยตอนบนยังคงมีกำลังแรงนะคะแล้วก็ความสูงของคลื่น สองถึงสี่ เมตรได้เพราะฉะนั้นฝนที่ตกสะสมในพื้นที่เสี่ยงก็ต้องพื้นที่ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงก็ยังคงต้องระมัดระวังในเรื่องของฝนที่ตกหนักสะสมบางพื้นที่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงอาจจะเจอในเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะคะในช่วงของตอนเย็นเนี่ยจากสภาวะอากาศหากหย่อมความกดอากาศต่ำนี้ลงไปสู่ทะเลอันดามันแล้วเนี่ยผลกระทบในช่วงของสภาวะอากาศที่จะมีผลกับบ้านเราเนี่ยในช่วงของตอนเย็นเดี๋ยวเรามาติดตามสภาวะอากาศในช่วงเย็นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับในช่วงนี้ก็สวัสดีค่ะ
ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งพลัน
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน